มันบดชีส ปกติมันบดก็ละมุนอยู่แล้วนะคะ วันนี้ป้างขอเพิ่มความมันอีกหน่อยด้วยชีส บอกเลยว่าหมดถ้วยจ้า เมนูนี้นะคะทำง่ายสุดๆ ใครจะใส่ชีสหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เริ่มจากเราปอกเปลือกมันฝรั่งออกให้หมดก่อนเลยนะคะ แล้วล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆ เวลาเราต้มจะได้สุกง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ ตั้งไฟกลาง ต้มมันจนสุกแล้วก็นิ่มดีค่ะ พอมันสุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำมาบดในตะแกรงถี่ๆเพื่อให้เนื้อเนียนมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือนำใส่ชามผสมแล้วก็เอาส้อมบี้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำมาบดในตะแกรงถี่ๆเพื่อให้เนื้อเนียนค่ะ จากนั้นก็ใส่เนย นมสด ตรงนี้ใครอยากเปลี่ยนเป็นครีมเพื่อเพิ่มความมันก็ได้นะคะ ตามด้วยชีส และปรุงรสเพิ่มด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบได้เลย ในส่วนของเกลือกับพริกไทยดำนะคะ สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมง่ายมากๆเลย อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ